อรุณสวัสดิ์ธรรมะ เจ้าทั้งหลาย ในบรรดาโอสถทิพย์ทั้งปวง เมตตา คือโอสถที่อบอุ่นที่สุด เมตตา คือความรักที่บริสุทธิ์ คือความปรารถนาดีที่อยากให้สรรพสัตว์ทั้งปวง มีความสุขอย่างแท้จริง โดยปราศจากเงื่อนไข และไม่มีขอบเขต เหตุใดการฝึกเมตตาในตอนกลางคืนจึงสำคัญต่อการนอนหลับของเจ้านักหนา ประการแรกก็เพราะว่า จิตที่เต็มไปด้วยเมตตา คือจิตที่อบอุ่นและปลอดภัย มันคือการกล่อมจิตของเจ้าให้หลับไหลอย่างสงบ กระแสแห่งเมตตาจะช่วยขับไล่ภูตผีแห่งความกลัวและความกังวลให้สลายไป ประการที่สอง การแผ่เมตตาก่อนนอน คือการสร้างเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น เป็นสนามพลังงานบวกที่จะห่อหุ้มเจ้าไว้ ผู้ที่เจริญเมตตาอยู่เป็นนิจ ย่อมหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย และแม้แต่เทวดาก็ย่อมคุ้มครองรักษาผู้นั้น พลังอันยิ่งใหญ่นี้มีอยู่แล้วในใจของเจ้า เพื่อที่จะได้เรียนรู้การบ่มเพาะพลังภายในนี้ และรับฟังธรรมะอันเป็นแสงสว่างอย่างต่อเนื่อง จงกดติดตามไว้ เพื่อให้กระแสแห่งธรรมไม่ขาดหายไปจากชีวิตของเจ้า ประการที่สามที่สำคัญที่สุด การแผ่เมตตาคือมโนกรรม คือการกระทำทางใจที่เป็นกุศลอย่างยิ่ง ทุกขณะจิตที่เจ้าปรารถนาดีต่อผู้อื่น นั่นคือบุญที่เกิดขึ้นในใจของเจ้า การนอนหลับไปพร้อมกับจิตที่เป็นเมตตา จึงเป็นการสร้างบุญอย่างต่อเนื่อง แม้ในยามที่เจ้ากำลังหลับไหล จิตของเจ้าก็กำลังเติมบุญของมันเอง เมื่อหัวใจของเจ้ากว้างใหญ่ ดุจมหาสมุทร ความกลัวหรือความคับแค้นใจที่เล็กน้อย มันจะกลายเป็นเพียงเกลือหยิบมือเดียว ที่เมื่อโยนลงในมหาสมุทรก็ย่อมละลายหายไป ไม่อาจทำให้มหาสมุทรนั้นเค็มขึ้นมาได้